เปิดกีฬาชนิดเดียวที่กัมพูชาได้รับการยอมรับจากทั่วโลก อยากแย่งชิงเหรียญทอง ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ อันนี้ต้องยอมให้เขาเปิดกีฬาชนิดเดียวที่กัมพูชาได้รับการยอมรับจากทั่วโลก มีนักกีฬาที่เป็นแชมป์โลก อยากแย่งชิงเหรียญทอง เปิดกีฬาชนิดเดียวที่กัมพูชาได้รับการยอมรับจากทั่วโลก อยากแย่งชิงเหรียญทอง ยังเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่องสำหรับซีเกมปีนี้ ซึ่งในงาน Meet the Press ซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง รอบ ห้า ที่ห้องเธียเตอร์ ชั้น สี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ พระชนมพรรษา กกท มีผู้แทนจาก เก้า สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมแถลงความพร้อมก่อนการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ซึ่งจะมีขึ้นที่ประเทศกัมพูชาระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ โดยพลอากาศเอกเรืองวิทย์ศรีนวลนัทกรรมการสมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้จัดการทีมเผยว่าหนนี้จะส่งเข้าร่วม ยี่สิบสี่ คน ทุกรายการที่มีจัดชิงชัย สิบสอง เหรียญทอง ซึ่งก็ถือว่าเต็มรูปแบบใน สาม ประเภทดาบ ตอนนี้มีนักกีฬาฝึกซ้อมอย่างจริงจังในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา ความคาดหวังตั้งเป้าไว้ที่ สอง เหรียญทอง จากเซเบอร์ทีมชายกับเอเป้ทีมหญิง ซึ่งใน สอง อีเวนต์นี้เราได้เหรียญเงินมาก่อนในรอบที่แล้ว โดยทีมเซเบอร์ชายเราแพ้เวียดนาม ส่วนเอเป้ทีมหญิงพ่ายสิงคโปร์ ส่วนอีเวนต์ที่เหลือมองว่าน่าจะมีเหรียญติดมือ ซึ่งในช่วงก่อนหน้าแข่งขันเราเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่จีนด้วย ด้านอเนกภูกก หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเปตองทีมชาติไทยชุดทำศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง เปิดเผยว่าเจ้าภาพกัมพูชามีนักกีฬาที่เป็นแชมป์โลกด้วย ดังนั้นไม่ง่ายเหมือนกัน ที่เราจะบุกไปแย่งเหรียญทองจากเจ้าภาพได้สำหรับทีมไทยที่ผ่านมาคว้าเหรียญทองในซีเกมส์มาตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หนนี้ยังเชื่อว่าจากฝีมือของนักกีฬาไทยที่มีทั้งตัวเก่าระดับแชมป์โลกและหน้าใหม่ฝีมือดี ยังมองว่าน่าจะคว้าได้สี่เหรียญทองจาก สิบเอ็ด อีเวนต์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก TNEWS อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ